ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราก็เจอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้อากาศก็ร้อนนะครับ พอดีวันสองวันก็มีฝนตกฟ้าร้องนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปเตือน FC ของเราทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ติดแผงโซลาร์เซลล์ไปแล้ว หรือไม่ก็มีญาติพี่น้องที่ติดนะครับ ก็จะมาลงคลิปเตือนเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าเราควรจะป้องกันอุปกรณ์ของเรายังไงนะ ถ้าหน้านี้นะครับ หน้าฝนใหม่นะครับ ฟ้าจะแรงมากนะครับ ต้องระวังพึงระวังนะครับ ระวังฟ้าผ่านะครับ ถ้าเราสังเกตว่าวันไหนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนจะตก ให้เรามาลงเบรกเกอร์ตัวนี้เลยนะครับนี่ที่ผมชี้อยู่นี่นะครับ ปิดลงเลยนะครับ ปิดไว้เลยนะครับ สัก คิดว่าวันไหนที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เรามาลงไว้เลยครับเบรกเกอร์ตัวนี้ครับจะตัดระบบไฟออกจากกล่อง control ตัวนี้แล้วก็ตัดระบบไฟทุกอย่างนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟ้าผ่านะครับผม ก็ป้องกันได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เกิดวันไหนฟ้าผ่าใกล้ๆมาเนี่ย มันอาจจะมามีผลกระทบกับอุปกรณ์ของเรานะครับ อยากให้ดีที่สุดก็คือลงไว้เลยนะครับผม ลงเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเปิดครับ อันนี้คือปิดครับ ลงไว้แค่นี้นะครับ ก็ตอนเช้ามาเราก็ค่อยมาเปิด on อีกทีนะครับผม จะได้ป้องกันอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็สังเกตให้ดีนะครับ หน้าฝนมาแล้วนะครับ ช่วงนี้คือฟ้าใหม่ๆนะครับ ฟ้าจะผ่า เราก็ป้องกันอุปกรณ์ของเรานะครับ ถ้า FC ท่านไหนก็ผ่านมาดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ป้องกันอุปกรณ์ของเรานะครับผม ถ้าใครยังมีแล้วหรือ ว่ายังไม่มีมีญาติพี่น้องก็ค่อยฝากเตือนไปด้วยนะครับ หน้าฝนมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็พึงระวังนะครับ ฟ้าจะผ่านะครับ จะเกิดการเสียหายของเราได้นะครับผมก็ลงแค่นี้ครับ ง่ายๆครับ เปิดไว้ก็ปิดลงนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็วันหลังมาเราก็ค่อยเปิดขึ้นนะขึ้นทำงานเหมือนเดิมครับ แต่วันไหนถ้าไม่มีอาการว่าฝนจะตกก็ไม่เป็นไรนะครับ วันไหนสังเกตดูแล้วว่า ฝนน่าจะตกก็มาลงไว้นะครับ ป้องกันนะครับดีกว่านะครับ ถ้าผ่าขึ้นมาเนี่ยโอ้โหยุ่งเลยนะครับ เสียหายหมดเลยนะครับ ทั้ง submerse ทั้งกล่องตัวนี้นะครับ ราคาก็เป็นหมื่นกว่านะผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ